เฮ้ยได้แล้วบีเอ็มได้แล้ว เย้ดึงเลยดึงขึ้นดิเอา
เออ เออเออ เล่เล่ เบมจับนี่อย่างเนี้ยอย่างเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บิ๊กมันจะเล็งอยู่
อ่ะเอา
ได้เอ้ย อืมเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร
ตัวอื่นไหมตัวอื่น
ตัวนั้นแหละมันจะได้แล้วบิ๊กเออ
เอาตัวเนี้ย อาปากอาปากปาก
เอ้ย เอ้า
เอ๊ะ
ไม่มันจับปลายเกิน ทำไมไม่เอาแนวขวางอะ
เอาเวียนตอกตอกเอ้ได้เอ้ได้เอา เวียนไรเคงแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวอย่าไปทำอย่าพังเอา ต่อไปได้ต่อไปได้ตัวเนี้ยตัวเนี้ย เดี๋ยวไม่ต่อดูนะ
เกือบแล้วเบม
เอามันมากินเลยเอา